คดีตากใบเหตุการณ์คดีตากใบเนี่ยนะมันจะใกล้หมดอายุความในวันที่ 25 ตุลาคมปี 67 นี้แล้ว เหตุการณ์ตากใบคืออะไรครับผมขอย้อนทวนความทรงจำอีกสักครั้งหนึ่งครับ เหตุการณ์ตากใบเนี่ยเกิดเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ เกิดเหตุการณ์ตากใบเกิดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2547 นะ ตอนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นครับในปี 47 ครับ พี่น้องประชาชนกว่า 200 คนเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนนะฮะ มาชุมนุมกัน ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบครับ ชุมนุมกันหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบ ชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัว ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบนะครับจำนวน 6 คน ปล่อยตัวเข้ามา คือชรบทั้ง 6 คนเนี่ยถูกควบคุมตัวครับเพราะตำรวจบอกว่า คนเหล่านี้แจ้งความเท็จไปคุมตัวไว้แจ้งความเท็จเรื่องอะไรครับคือชรบ6 คนเนี่ย นะเขาได้ปืนมา6 กระบอก นะฮะปืน6 กระบอกเนี่ยก็มีกลุ่มติดอาวุธปล้นปืนเนี่ยเอามาแจกให้พวกเขา6 กระบอก นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกเนี่ยพวกคุณเนี่ยแจ้งความเท็จนะครับ6 คน ชรบชช้างรอเรือบอใบไม้คุมไว้6 คนประชาชนก็เลยบอกเฮ้ยนี่มันจับอะไรวะเนี่ยมั่วซั่วไปหมดมีเหตุการณ์ ที่สำคัญสำคัญปล้นปืนกันเนี่ยนะฮะ300-400 กระบอกเนี่ยเมื่อช่วงต้นปี 47 เนี่ยกลับไม่มีการดำเนินคดีเอาผิดกับทหารเลย แต่ทำไมกรณีพอเป็นชรบเนี่ยชรบกลับถูกดำเนินคดี นะฮะ เอานะผมเอามาอีกทีนึงนะกลุ่มชรบ6 คนเนี่ยนะครับ เขาถูกปล้นปืนไปนะครับถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะกลุ่มติดอาวุธเนี่ยเขาปล้นปืนไป นะชรบก็เลยถูกจับกลุ่มนะครับแต่พี่น้องประชาชนมาชุมนุมกันก็เลยบอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนต้นปีเนี่ย นะทหารเนี่ย300ถูกปล้นปืนไป 300-400 กระบอกเนี่ยยังไม่เห็นดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ทหารเลยว่ารักษาปืนภาษาอะไรทำไมโดนปล้นปืนไปแต่พอชรบ6 คนโดนปล้นปืนไปอ้าวคราวนี้ถูกดำเนินคดี นะครับเขาก็เลย นะมาชุมนุมกันนะครับ ปรากฏว่าพอชุมนุมครับคนยิ่งมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะมีประมาณ 2,000 คนชุมนุมอยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบ นะครับมีการสั่งการนะนำโดยแม่ทัพภาคที่ 4 ในเวลานั้นยศเวลานั้นคือพลโทพิสารวัฒนวงศ์คีรี สั่งให้มีการสลายการชุมนุมโดยฉีดน้ำและโยนระเบิดแก๊สน้ำตาเข้าไปครับแล้วก็ปะทะกัน แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มได้ พอจับกลุ่มได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็นำผู้ต้องหากลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหลายเนี่ยนะครับประมาณ 1,000 กว่าคนเนี่ยนะ จับมานะครับ แล้วก็มามัด มือไพ่หลังนะครับผู้ถูกควบคุมตัวเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับก็จับถอดเสื้อมัดมือไพ่หลังนะครับ แล้วก็อะไรฮะเอาขึ้น รถบรรทุกทหาร25คัน นะครับ25คัน แล้วก็โยนเข้าไปในรถบรรทุกทหารนั่นแหละ แล้วก็นอนทับซ้อนกันซ้อนกัน แล้วก็พากลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับเนี่ยนะครับ เดินทางไปที่ค่ายอิงคยุทธจังหวัดปัตตานี ค่ายอิงคยุทธจากค่ายอิงคยุทธปัตตานีเนี่ยจากสภ.ตากใบเนี่ยไปถึงค่ายอิงคยุทธที่ปัตตานีเนี่ยมันประมาณ150กิโลเมตร150กิโลเมตรแล้วก็มี ชายถูกจับถอดเสื้อมัดมือไว้โยนเข้าไปในรถบรรทุกทหารรถ EMC เนี่ยนะครับ25คันนอนกอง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 กันไว้หลายๆชั้น นอนกองกองกันไว้ แล้วก็รถกระบะเนี่ยก็มีหลังคาเป็นผ้าใบนะครับด้านข้างก็มีโครงเหล็กผ้าใบก็ปิดมิดหมดไม่มีการลดผ้าใบให้มีอากาศหายใจ ท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับ มนุษย์เราคนหนึ่ง ถูกถอดเสื้อ ถูกจับมือมัดไพ่หลัง ถูกโยนเข้าไปในหลังรถกระบะ ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายชั้นรถกระบะนั้นก็อึดอัด แล้วก็มีผ้าใบคลุมไม่มีอากาศหายใจไม่มีอากาศถ่ายเทถูกมัดมืออีกดิ้นไปไหนก็ไม่ได้ขยับตัวก็ไม่ได้แล้วก็นอนทับซ้อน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 กัน แล้วเดินทางจากตากใบไปค่ายอิงคยุทธ150กิโลเมตรใช้เวลากี่ชั่วโมง นะครับ แล้วแต่ละคันซ้อนกันไปซ้อนกันมาบางคันก็50คน บางคันก็70คนบางคันก็90คน นี่มนุษย์นะครับมนุษย์นะฮะไม่ใช่สัตว์ แต่ทำกันแบบนี้ และผลคืออะไรครับ มีผู้เสียชีวิต ขาดอากาศหายใจมีผู้บาดเจ็บ นะฮะจำนวนมาก นะฮะ งานครั้งนั้นเนี่ยกรณีนั้นเนี่ยเสียชีวิตไปทั้งหมด78ราย นะครับผู้รอดชีวิตบางคนก็พิการเช่นกล้ามเนื้อเปื่อยเพราะถูกกดทับเป็นเวลานานบางคนก็เป็นโรคไตเพราะขาดน้ำเป็นเวลานาน นะฮะเสียชีวิต78รายคนที่รอดก็พิการไปหลายคน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเป็นเรื่องกล่าวขวัญมากในยุคสมัยนั้นนะครับปี47เป็นช่วงรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรนะครับแล้วก็การสั่งการนำโดย ในเวลานั้นคือแม่ทัพภาคที่4พลโทพิสารวัฒนวงศ์คีรี เรื่องใหญ่มากนะครับ เรื่องใหญ่มากทั้งระดับประเทศทั้งระดับนานาชาตินะครับ ในประเด็นเกี่ยวกับ3จังหวัดภาคใต้ก็จะยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับกลุ่ม พี่น้องใน3จังหวัดภาคใต้มากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถูกเลือกปฏิบัติถูกกระทำการราวกับไม่ใช่มนุษย์ แต่ต่อให้ไม่ใช่เป็นพี่น้องชาว3จังหวัดภาคใต้เป็นมนุษย์ทุกคนน่ะไม่มีมนุษย์คนไหน สมควรที่จะถูกกระทำแบบนี้ และพี่น้องประชาชนเขาก็คิดได้ว่าเฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ นี่มนุษย์นะไม่ใช่สัตว์ ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูครับว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น รัฐบาลก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วสอบสวนออกมาเขาก็ยืนยันว่ามันเป็นแบบเนี้ย นะฮะเป็นความผิดพลาดบกพร่องนะครับเป็นการกระทำที่อะไรฮะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงเกือบ80คนเนี่ยนะครับแล้วก็บาดเจ็บกันพิการกันในเวลาต่อมา ทุกท่านท่านผู้ชมลองดูสิครับเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆในประเทศไทยนะปี2547นะโลกมันทันสมัยพอสมควรแล้วนะ ใครจะคิดว่าปี2547ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจะจับกุมคนต่างๆด้วยวิธีแบบนี้ จับเข้ามาจับถอดเสื้อจับมัดมือแล้วโยนใส่รถบรรทุกทหารแล้วก็นอนกองกองกันแล้วเดินทาง150กิโลเมตรไม่ได้กินน้ำไม่มีอากาศหายใจ ไม่ต้องใช้สติปัญญามากมายครับทำแบบนี้มันส่งผลให้มีการตายได้แน่ๆ ทำไมไม่ได้คิดเลยล่ะครับตอนทำ นะเอาละฮะเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาทีนี้ครับกระบวนการดำเนินคดีครับ มีทั้งอาญากับทางแพ่งนะทางแพ่งก็มีการไกล่เกลี่ยแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ครอบครัวของผู้เสียหายไปแล้วนี่ทางแพ่ง แต่ทางอาญาเนี่ยมันไม่มีการดำเนินคดีอะไรครับเงียบกริบ แล้วคดีอาญาเขามีอายุความ20 ปี 20 ปี 20 ปีจากปี47 25 ตุลานั่นหมายความว่าจะ หมดอายุความในวันที่25 ตุลาปี67 20 ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปมันเท่ากับอะไรครับ การพ้นผิดลอยนวลก็ยังอยู่ในสังคมไทย วัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลหรือที่เราเรียกว่า impunity เนี่ยทำผิดแล้วไม่ต้องรับผิดเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ลอยนวลต่อไป การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐการกระทำของรัฐ ที่เป็นความผิดแต่ไม่ถูกดำเนินคดีมันก็ยังอยู่ต่อไปแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานของรัฐก็ไม่มีความยับยั้งชั่งใจในการใช้อำนาจของตัวเองเพราะคาดหมายได้ว่าถ้าใช้ไปแล้วต่อให้ผิดก็ไม่ถูกดำเนินคดี แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ มันเป็นแผลในใจของพี่น้องชาว3จังหวัดภาคใต้ แล้วถ้าคุณยังไม่ดำเนินคดีไม่ทำอะไรเลยเนี่ย แล้วเราจะพูดคุยกันเรื่องสันติภาพจะพูดคุยกันเรื่องความเข้าอกเข้าใจ หรือใช้สโลแกนแบบที่กองทัพใช้เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ย มันจะได้เหรอครับก็คดีนี้ยังไม่ดำเนินคดีอะไรเลย นะฮะ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอย่างเดียวมันไม่พอนี่มันเป็นการกระทำความผิด นะครับ ไม่วินยูชนคนไหนครับ จะคาดหมายไม่ได้ครับว่าทำแบบนี้แล้วมันจะมีคนตายอ่ะ เด็กอมมือที่ไหนก็คาดหมายได้ ว่าจับคนถอดเสื้อมัดมือไพล่หลังไว้แล้วโยนเข้าไปบนหลังรถกระบะ ซ้อนกันไปซ้อนกันมาคันหนึ่ง50คน70คนไม่มีอากาศหายใจไม่ได้กินน้ำเดินทาง150กิโลเมตร วินยูชนที่ไหนก็คาดหมายได้ครับว่า ทำแบบนี้จะมีคนตายแน่ ถ้าทำไปแล้วเกิดขึ้นแล้วไงฮะอ๋อเผลอเรออ๋อประมาทผิดพลาดบกพร่องไปหน่อยนึง ไม่ดำเนินคดีอะไรเลย ลองคิดดูสิครับหลักการความยุติธรรมเนี่ย ถ้าคิดไม่ออกให้ใช้วิธีเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราลองจำลองเหตุการณ์ดูครับ ท่านเจ้าหน้าที่ทหารท่านผู้สั่งการหรือท่านพลโทพิสารวัฒนวงศ์คีรีซึ่งเป็นแม่ทัพภาค 4ในเวลานั้นหรือรัฐบาลต่างๆในเวลานั้นลองจำลองเหตุการณ์ครับ เอาตัวเองไปเป็นผู้เสียหายไปเป็นเหยื่อลองเอาตัวเองไปคิดในมุมของครอบครัวผู้เสียหายบ้างครับ ท่านจะรู้สึกยังไงว่าถ้าคดีนี้ไม่มีการดำเนินคดีอาญาอะไรเลย นะฮะความยุติธรรมบางทีอะไรยุติธรรมยุติธรรมคิดกันแบบ common sense ก็ได้ครับลองสวมจิตใจวิญญาณไปเป็นฝ่ายผู้เสียหายดูแล้วเราลองคิดดูครับ ว่าเรื่องแบบนี้มันยุติธรรมไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ20 ปีนี้ทีนี้ภาคประชาชนก็ต้องเดินหน้าด้วยตัวเองครับเมื่อรัฐนิ่งเฉยภาคประชาชนก็ต้องรณรงค์เดินหน้าด้วยตัวเอง ตอนนี้ครับก็ ศูนย์ทนายความมุสลิมเนี่ยนะครับก็เริ่มดำเนินการนะ คุณ อดิลันอาลีฮิสเหาะเนี่ยนะครับก็อดีตท่านเป็นสสสมัยที่แล้วนะครับรอบนี้ไม่ได้เป็นนะครับแต่ท่านเป็นทนายความที่ดำเนิน เขาเรียกอะไร ทำงานเรื่อง3จังหวัดภาคใต้มาโดยตลอดนะครับทางกลุ่มญาติเนี่ยก็ไปติดต่อทนายอาดิลันครับสุดท้ายก็เลยตั้งทนายความทีมทนายขึ้นมารวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็ได้ผู้ที่ประสงค์จะร่วมดำเนินคดีฟ้องคดี48คนก็คือเป็นตัวแทนผู้เสียชีวิต34คนเป็นตัวแทนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ14คน รวม48คนก็จัดการฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นะครับในปี47เขายื่นฟ้อง25 เมษายน 67นะครับก็เริ่มกระบวนการดำเนินคดีไปทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ คดีอาญาในประเทศไทยเนี่ยมันไปได้2ช่องทาง 1. เริ่มที่เจ้าพนักงานตำรวจไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่เจ้าพนักงานตำรวจ นะฮะไปแจ้งความที่ตำรวจแล้วต่อไปอัยการอัยการสั่งฟ้องไปที่ศาลนี่แบบที่1เขาเรียกว่าการดำเนินคดีโดยรัฐ อีกแบบนึงเนี่ยเปิดโอกาสให้บุคคลผู้เสียหายเนี่ยฟ้องคดีอาญาต่อศาลได้เองโดยตรงไม่ต้องผ่านตำรวจอัยการมันมี2ช่องทาง ไอ้ช่องทางแรกมันไม่ไปถึงไหนเลยแล้วจะครบอายุความอยู่แล้ว ดังนั้นผู้เสียหายเขาก็เลยดำเนินการเองในช่องทางที่2คือไปฟ้องที่ศาลเองทีนี้พอไปฟ้องที่ศาลเองเนี่ยวิอาญากฎหมายวิอาญาบอกว่าต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องเสียก่อน ทีนี้ไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย มันก็ยังไปไม่ถึงไหนเขาฟ้อง20เดี๋ยวนะเขาฟ้องวันที่25เมษายนนะ เขาฟ้องที่25เมษายน67ตอนเนี้ยยังไต่สวนมูลฟ้องกันอยู่ นะครับยังไม่ถึงไหน นะครับก็ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็มักจะเลื่อนนัดนะฮะเลื่อนนัดไปเรื่อยนะครับเนี่ยนะครับ จากข้อมูลจาก วันโอวันนะครับซึ่งเขียนข่าวนี้โดยคุณ วัจนาวรยางกูลนะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์ทนายความต่างๆนะครับ ทนายความนะฮะก็บอกว่า หลังฟ้องไปแล้วมีการนัดไต่สวนจำเลยก็มารับหมายโดยเรียบร้อยแต่พอนัดไต่สวนจำเลยก็บางส่วนก็ส่งทนายมาบ้างบางส่วนไม่มาตามนัดทำให้การพิจารณาคดีสะดุดลง และระหว่างนั้นจำเลยก็ยื่นว่าการฟ้องเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายบรรยายฟ้องหนักเกินจริงไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรต่างๆนะครับก็มีขลุกขลิกขลุกขลักยังติดขัดกันอยู่นะฮะยังคากันอยู่ นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดศาลสั่งว่าคดีมีมูลนะครับก็ต้องนัดให้จำเลยมาศาลภายในอายุความ นะฮะแต่ถ้าจำเลยไม่มาเนี่ยก็ต้องออกหมายเรียกออกหมายจับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัวจำเลยมาดำเนินคดีภายในกำหนดเนี่ยก็ขาดอายุความไป ตรงนี้หมายความว่าอย่างไร วันนี้เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ตุลาคม25ตุลา67จะหมดอายุความมันเหลือเท่าไหร่ล่ะ8 9 10ประมาณ3เดือนโดยประมาณจะหมดอายุความ ช่องทางการดำเนินคดีโดยรัฐผ่านตำรวจอัยการไปศาลไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ได้ทำอะไร20ปีนี้เงียบกริบ แต่ช่องทางเนี้ย ทำไงครับ ช่องทางฟ้องกันเองเนี่ยที่พี่น้องประชาชนผู้เสียหายไปฟ้องกันเองทำอย่างไร นะฮะคำตอบคือก็ตอนนี้อยู่ในการไต่สวนกันในศาลแล้วเหลืออยู่ที่ว่าศาลจะรับไหมถ้าศาลรับก็ต้องเรียกตัวจำเลยมานะครับ ถ้ามาไม่ได้มาไม่ทันภายในอายุความ ถ้าขั้นตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นภายในอายุความก็ หมดอายุความอีกเช่นเดียวกัน นะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาล ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับได้ทราบเรื่องนี้หรือไม่นะครับแล้วทำไมการดำเนินการในชั้นตำรวจอัยการมันติดขัดตรงไหนอย่างไรทำไมมันล่าช้าเหลือเกินจนพี่น้องประชาชนเขาต้องไปฟ้องศาลกันเอาเอง และสุดท้ายมีการ จัดการเรื่องนี้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร ผมให้ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คือว่า แม่ทัพภาคที่ 4 ในเวลานั้นพลโทพิสารวัฒนวงศ์คีรีณวันนี้นะครับท่านคือสสของพรรคเพื่อไทยนะครับอยู่ในระบบ บัญชีรายชื่อด้วยนะครับเดี๋ยวผมลอง search ดูนะครับว่า ท่านอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะตอนนี้ท่านเป็นผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ นะเป็นผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นะฮะ ก็น่าสนใจครับว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปก็ผมคาดว่าคงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันหรอกนะครับว่าสถานะความเป็นสสของท่านพลโท ตอนนี้เป็นพลเอกพิสารแล้วเนี่ยนะครับจะเข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้คงไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ให้ข้อมูลไว้เฉยๆว่า แม่ทัพภาค 4 ในเวลานั้นเนี่ยนะครับณวันนี้เป็นสสของพรรคเพื่อไทยในระบบบัญชีรายชื่ออยู่นะก็อยาก เรียกร้องนะครับว่าให้รัฐบาลเนี่ยนะ ดำเนินการหน่อยว่าสุดท้ายจะทำอย่างไรนะมันจะหมดอายุความแล้วเนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ ถ้าหากปล่อยให้เรื่องนี้หมดอายุความอีกโดยไม่มีการดำเนินคดีอาญาประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็จะบันทึกเอาไว้อีกครับว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดจากความรุนแรงที่กระทำโดยรัฐในท้ายที่สุดก็เอาผิดใครไม่ได้อีกแล้ว ประเทศไทยเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ เหตุการณ์ที่เกิด ความรุนแรงความเสียหายเกิดขึ้นจากการกระทำโดยรัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่นิรโทษกรรมไม่นิรโทษกรรมก็หมดอายุความเป็นอย่างนี้ประจำครับ แล้วมันทำให้วัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลมันยังดำรงอยู่ในสังคมไทย หลักคิดง่ายๆครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าทำเรื่องนี้ไปแล้วไม่ว่าทำอย่างไรก็ไม่มีวันผิดทำอย่างไรก็ไม่มีวันโดนดำเนินคดีก็จะ ย่ามใจยิ่งกระทำไงณวันนี้ถ้าเจ้าหน้าที่รู้อยู่แล้วว่าทำไปเถอะทำยังไงก็ไม่ถูกดำเนินคดีหรอกเขาก็จะกล้าใช้อำนาจเข้าไปอีกถ้ารู้ว่าใช้อำนาจใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วยังไงมันก็ไม่ถูกดำเนินคดีหรอก เขาก็จะกล้าใช้ยิ่งขึ้นไอ้อย่างนี้แหละครับคือวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลมันฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเราก็ไม่เคย มีบทเรียนแล้วก็ไม่เคยดำเนินคดีได้สักเสียที นะฮะอีก20 ปีนะครับ47จนมาถึงวันนี้67 20 ปีเนี่ยเวลามันนานมากพอนะครับ ที่จะต้องดำเนินคดีที่จะต้องเยียวยาที่จะต้องจัดการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่มันไม่ได้ยาวมากพอที่จะทำให้คนลืมเหตุการณ์นี้นะ20 ปีเนี่ยยาวพอที่จะดำเนินคดีแต่20 ปีมันไม่ได้ยาวพอที่จะทำให้คนลืมหรอกคนเขายังจำได้แล้วมันฝังไปชั่วชีวิตแล้วจากรุ่นสู่รุ่นถ้าเหตุการณ์นี้ไม่ถูกดำเนินคดีอะไรเลยพ้นผิดลอยนวลเลย ผู้เสียหายเขาก็ต้องเก็บเขาก็เก็บเป็นบาดแผลเก็บเป็นความเจ็บปวดแล้วเขาก็จะเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่นมันก็ยังไงฮะความคับแค้นอยู่ในอกมันก็ยังอยู่ มันไม่ได้รับการเยียวยา นะฮะ ลองคิดกันง่ายๆถ้าเป็นตัวเราเองเราจะรู้สึกยังไง นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เข้ามาชมมาดูกันแล้วเนี่ยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อให้ รายการนี้ขยับขยายไปเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะไม่เคยทราบมาก่อนว่าผมจัดรายการนะฮะเมื่อก่อนจัดแล้วก็หายไปนานตอนนี้กลับมาจัดใหม่นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันบอกต่อหน่อยนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ย คนก็ไม่ได้ติดตาม channel ช่องผมอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ผมกลับมาทำรายการสม่ำเสมอนะครับรบกวนช่วยกันกระจายข่าวกันหน่อยนะครับช่องนี้ช่อง YouTube Channel ช่อง ปิยบุตร Channel เนี่ยเป็นช่องของผมเองนะครับก็จะมีหลากหลายรายการส่วนรายการ Battle Idea ก็มีทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ช่วงเช้านะครับ